ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธินะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่บัญชีแยกประเภท แล้วเดี๋ยวเราจะกดที่เมนูย่อยด้วยนะคะ บันทึกรายการและปิดบัญชี แล้วก็ Workflow เราจะเข้าไปที่ปิดบัญชีนะคะ สมุดรายวันทั่วไปถูกแล้ว แล้วก็คลิกโอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มกด เอฟ สาม เพิ่มนะคะ อันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่งเหมือนกันนะคะ สิบเอ็ด ศูนย์หนึ่ง ห้าแปด วันนี้ที่เป็นวันที่ปิดงวดแล้วสามารถลงรายการได้ประเภทเดียวคือ Type สี่ รายการปิดบัญชี โอเคค่ะ เราก็จะเข้าไปที่ต้องการปิดงวดบัญชีถึงเดือน ศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถูกต้องนะคะ โอเค เราจะตอนนี้เราจะปิดรายได้นะคะ ปิดรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ โอเคเดี๋ยวรอเครื่องรันแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรายการรายได้และค่าใช้จ่าย มีเดบิตขายสด สองพัน เดบิตขายเชื่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท สินค้ารับคืน เครดิตสินค้ารับคืนและส่วนลด มีซื้อเชื่อ มีต้นทุนขาย เงินเดือนและโบนัสพนักงาน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นรายได้และค่าใช้จ่ายนะคะ ที่จะปิดเข้ากำไรสะสม เอ้ย เข้ากำไรสุทธินะคะ ขอโทษค่ะ ตอนนี้เราก็จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าร้อยเก้าบาทจุดห้าสิบเก้าสตางค์นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ escape ออกเลยนะคะ อุ้ย ขอโทษค่ะ ผิด เราต้อง เอฟ สิบ บันทึกนะคะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้ไหม yes ค่ะ รัน โอเค เรียบร้อย ค่ะ เราจะไม่บันทึกรายการใดๆแล้วนะคะ เราก็เลยต้อง escape ออกเลยค่ะ คลิก escape คลิก yes นะคะ ยกเลิกการแก้ไข อันนี้ก็คลิก escape ค่ะ ออก โอเค อันนี้ก็ cancel นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ F